วันนี้ ก็เป็นวันที่สอง เราได้ถือศีล จำเริญภาวนา ถือศีลแปด มาได้1 วัน 1 คืนแล้ว ตั้งแต่วันที่ 29 นี้นั้นมา ตอนนี้ก็ เข้าวันที่1เข้าวันที่ 30 แล้ว เข้าวันที่ 30 แล้ว เราได้ถือศีล จำเริญภาวนา ถือศีล มงคลแปด นี้นั้น มาได้1 วัน 1 คืน 1 คืน 1 วัน นี้นั้นแล้ว เราได้ส่งพลังบุญ ไปให้แก่ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า คุณตาและคุณยาย ยังถึงด้วย ผู้ที่มีอุปการะคุณ แก่ตัวเรานี้นั้นมา
นาสการ
ยังถึงด้วย
ปูชยา
พ่อร่างใหญ่
นาสการ
ที่อยู่ในอุโบสถ
ปูชยามะ
นายจันทิพย์
นาสการ
และนายจันทา
ปูชยามะอรหัง
พ่อปู่ขุนศรี
ภควา
แม่ย่านางเสือง
วาเตมิ
ยังถึงด้วย
โตภควตาธัม
แม่นางมะขาม
สามิ
แม่นางตะเคียน
โนภควโตสา
ยังถึงย่าโสมยายโสม
นะมา
และแม่โสม และเหล่าพญานาคทั้งหลาย
เอวัม
แม่นางพินี
กังสมยัง
แม่นางพินา
พาราณสี
และยังถึง
หารติ
เหล่านาคา
มิค
ธิบดี
ปัลละโขภ
ก็ได้รับ
ปัญจวัคคี
พลัง
ภิกขุอามัน
ในการสวด
พระเวเมภิกขเว
มงคลแปด
เตนะ
ได้สวดมงคลแปด
อาโยจายัง
ได้ส่งพลังบุญ
กาม
ไปให้
กานุ
แก่เหล่าท่านท่านทั้งหลาย ณ วันนี้ ณ ครั้งนี้ ก็ขอบุญอันนี้
จายัง
พลังในครั้งนี้ จงได้บันเจิด เกิดแก่
อานันท
ผู้ที่ถือศีล
เอเตเตภิก
ในคาละครั้งนี้
อันเต
ขอพระลานิสงส์
มะ
บารมีคุณ
ปฏิปทา
บารมีบุญ
เตนะ
จงได้บันเจิด
จักขุกัลย
แก่เหล่าคนเหล่านี้
ณีอุป
ได้มาถือศีลกัน
อภิญญายะ
ประมาณ10 คนด้วยกัน
นิพพานายะสังวัตติ
10 คนด้วยกัน
จัสสาหิภิกขเว
รวมถึงด้วย
มาปฏิปทาตถาคเตนะ
เจ้าปุกปุย
จักขุกัลย
และหมีดำ
ณกัลยณี
หมีดำ
มายะ
และปุกปุย
สัมโพธายะ
ก็มาร่วมแจม
สังวัต
ด้วยกัน
ยะเมวะ
ในการถือศีล
อัฏฐังคิโก
ในคาละครั้งนี้
ยะทิทัง
เจ้าปุกปุย
สัมมากัมมันโต
เจ้าหมีดำ
สัมมาวาจาสัมมา
ก็มาร่วม
สัมมา
แจมในคาละครั้งนี้
วายาโมสัมมาสติ
ต่อไปในวันข้างหน้า
อายังโข
หรือในอดีตข้างหน้า
มัชฌิมาปฏิปทา
ก็จะคงจะได้เป็นเทวดา
จักขุกัลย
เป็นอารุกขเทวดา
กัลยณี
เจ้าปุกปุย
สมายะอภิญญา
เจ้าหมีดำ
สัมโพธายะ
ก็คงจะ
นายะสัง
ได้รับพลัง
อิทังโขปะนะภิกข
ในคาละครั้งนี้
อริยสัจจัง
จึงเล่าสู่กันฟัง
ทุกขา
วันนี้เป็นวันที่สอง
ขาม
ที่ผู้ถือศีล
โส
จำเริญภาวนา ถือศีลแปด
สาปาย
นี้นั้น
ทุกขา
มาครบถ้วน
เยหิ
ตามจำนวน10 คน
ทุโข
ที่ได้ตั้งใจไว้
ปโยโคทุโข
จึงขอเล่าสู่กันฟัง
นะ
บอกสู่กันไป
ทุกขัง